โอเคนะคะจากตอนต่อไปตอนนี้คือตอนที่2ตอนแรกก็เป็นตอนที่1ตอนเมื่อกี้อะค่ะ ขึ้นไปเถอะนั้นมีอะไรก็ไม่รู้ ไปดูกัน อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ อ๋อ ตัวอันนั้นน่ะ เรียกว่าตัวอะไรนะ มันชื่อตัวอะไรสักอย่างนั่นแหละ เท้าดูเท้า เท้าเจ้าโผล่มาออกได้ไง ตัวนั้นน่ะ มันชื่อว่าอะไรสักอย่างนะคะ เราก็จะลงไปนะคะ เราก็จะไปดูลิงกันนะคะ แต่ว่าแป๊บหนึ่ง อันนั้นตัวอะไร ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆก่อน สวัสดี เพื่อน เธอเป็นใครหรอ สวัสดี เดี๋ยวไปดูลิงกันค่ะ นี่มีน้ำตกด้วย แม็ก สวัสดี โอ้ นี่ไงลิง มา สวัสดีทุกคน ทำไม ฉันเจ็บตูดมากจนตูดฉันแดง <laughs> ตลกดี ต่อไปนะคะคือ มันใช่ลิงหรือเปล่านะ มันเหมือนไม่ใช่ลิงเลยอะแต่ก็คงเป็นลิง ลิงอะไรหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่ก็ปีนอยู่นะ โอ้ขาห้อยออกมาเลยนะเธอ ลิง ต่อไป ตัวนี้ สวัสดี ตกใจตัวนี้มากเลยค่ะ หน้ามันแบบ น่ากลัว เมื่อกี้มันหันหน้ามาพอดี อ้าว จอใหญ่ โอเคต่อไปนะคะ นั่งกินอาหารอยู่เลย สวัสดี ดีกว่า ตัวนี้ทำอะไรอยู่นะ สวัสดีทุกคน มันคือตัวอะไร
มันแย่
มันคือนกกระจอกเทศนะคะ
มันแย่แล้ว
มันแก่แล้วมันแย่แล้วนะคะ
มันแย่แล้ว
ไม่ใช่นกยูงเหรอมิน
หรือว่าเป็นนกยุง
นกกระจอกเทศมันแย่แล้ว
ดูมันแบบ
เสียนลิงเสียน
น่ากลัวอยู่นะ แต่ก็น่าสงสารมัน มันแก่แล้วนะ มีตัวอื่นๆด้วยแต่ว่า เป็นตัวที่ โอเคค่ะ มาดูลิงกันต่อ เอ๊ะ ลิงหน้าแดง นี่ไงอ่ะ
ลิงเสนลิงเสน
ลิงเสน ฉันน่ะเลือดไหล นะคะ ฉันก็เลย เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ลิงเสน สวัสดี ลิงตัวนี้มันมือยาวนะคะ ลิงกัง ต้องค่อยๆถ่ายมา น่ากลัวมากนะคะ เฮ้ ดูนั่นสิ อะไรแดงๆนะ ไข่มันนะ
ตูด
ต่อไป ก็ลิง เสนเหมือนกัน สวัสดีหน้ามัน ฉันหน้าแดง เหมือนลิงเสน ตัวที่แล้วไงล่ะ ส่วนฉัน ลิงกังไงล่ะ ฉันมือไวนะ รู้เปล่า ถ้าใครไม่รู้อยากมาลองก็ได้นะ ฉันมือยาวด้วยล่ะ ต่อไปก็ลิงกังเหมือนเดิมนะคะ แต่มันอยู่บนต้นไม้ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ต่อไปก็คือลิงเสม
แหม
เอ้ย ลิงแสม ลิงแสมนะคะ
แหมลูกหาว่าแหม
อยากไปดูอันอื่นมั่ง
ลิงแสมไม่ใช่ลิงเสม อ่านไม่ออกนะคะ ลิงแสม ดูฉันสิ สวัสดีทุกคน ฉันหน้าตาเหมือน ตัวอะไรใช่ไหมล่ะ ฉันรูปแปลกใช่ไหมล่ะ ฉันหน้าตาเหมือนเสือใช่ไหมล่ะ ลิงตัวต่อไปไม่มีชื่อนะคะ ลิง
มีแต่ลิงกังลิงเส้นลิงกังลิงเส้นเลย
เสนนะคะลิงเสน หน้าแดง ต่อไป ลิงกังหรือลิงกะบุตรนะคะ ตัวมันใหญ่มากเลยค่ะ
ไรเหี้ย
โอ้ดูก้นฉันสิทำไมมันฉันแดงนะ ตัวมันใหญ่มากเลยค่ะ คือเท่าที่ดูมาเนี่ยตัวนี้ใหญ่สุดนะคะ
ช่วยเดี๋ยวช่วยหน่อย ไอ้มันเนิ่นมันแก่เนาะ
เหมือนมันแก่นะคะมันนั่งแบบ
มันแก่เนิ่น
เหมือนคนแก่เลยอะ
ตามันแก่นะ
นั่งเหมือนคนแก่เลยอะ แต่ในกล้องมันไม่ค่อยชัดนะคะ ไม่เป็นไรแต่ตัวจริงอะมันเหมือนลิงแก่มากต่อไปอันนี้ไม่มีชื่อนะ
เสน
ดู มันเหมือนแก่มากเลยค่ะถ้าดูตัวจริงๆอะมันเหมือนแบบ น่ากลัวน่ากลัว มันแก่มากเลยต่อไปนี้ก็ไม่มีชื่อนะคะอันนี้ก็แก่แก่มาก แก่แบบแก่เลยอะ ตัวจริงๆมันดูแก่กว่านี้นะคะดูแก่มาก อันนี้ก็ไม่มีชื่อนะคะ อันนี้ก็แก่นิดนึงมั้งหรือเด็กก็ไม่รู้ เฮ้ยตกใจตัวนี้เมื่อกี้มันโผล่หน้ามานะคะ สวัสดีทุกคน ฉันดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ สวัสดีสวัสดี หันมามองฉันหน่อยสิ รู้ไหมฉันเป็นเพื่อนนายนะ ฉันตัวใหญ่กว่านายอีก สวัสดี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  ฉันน่ากลัวใช่ไหมล่ะใช่ต่อไปก็ลิง สแหมนะคะ ดูสิคะคนเขาจับลิงกัน น่ารักดีตัวนี้ ปึ๊กปึ๊กสวัสดีฉันคือลิงจอมป่วนจ้า จริงๆนะฉันคือลิงผสมพันธุ์กับลิงสล็อต หรือฉันเรียกง่ายๆได้เลยคือฉันคือสล็อต หรือลิงสล็อต นั่นเอง bye bye อยากจับบ้างจังอยากจับเหมือนคนนั้นที่เขาจับแต่ว่าไม่กล้านะคะ ดูนั่นสิ ทำไมมันช่าง <laughs> ไม่อยากบอกอะ มันแบบ จับหน่อย ให้ผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นคนจับนะคะคือคุณอันดานะคะ จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย อุ้ยก็กลัวอยู่ดีกลัวมันตะคบมือมันอะไร จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย วับวับ อุ้ยตัวนั้น ลิงกัง ออกมาแล้ว น่ากลัวชะมัด ลิงเสม อันนี้กรงมันช่างมิดชิดมาก เพราะตัวนี้มันอาจจะดื้อ มันก็เลยแต่นี้ยังไม่หมดนะคะ ไม่ได้มีตัวเดียว ตัวบนนั้นอีกด้วย แค่สองตัวละค่ะ หวัดดี ถ่ายฉันมั่งสิ อย่ามัวแต่ถ่ายลิง โอ้ตัวนี้ลิงอะไรไม่รู้นะคะ ตัวใหญ่มาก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  จิ๊กเจี๊ยก จิ๊กเจี๊ยก จิ๊กเจี๊ยกกองเรียกหามัน จิ๊กเจี๊ยก จิ๊กเจี๊ยก ตัวใหญ่มาก ไม่มีชื่อ